เอกกี้ ซียู สวัสดีครับนะฮะ คลิปนี้เอกกี้ ซียู ก็หลังจาก ไปซื้อไข่ก็ไม่ได้ไข่นะครับ แต่ได้ไม้ปิงปอง นะครับ แล้วก็ถ่ายเอกสารให้กับปุ้ยเนาะ ตอนคลิปนี้ผมก็จะมาซื้อเหล็กนะ FC ทุกท่านนะครับเนาะ ซื้อเหล็กไปทำกรอบประตูเนาะ อยู่ที่ร้านขาออกนะครับ ขาทางกลับบ้านเลยพอดีนะ ทำไมผมต้องเลือกซื้อเพราะว่าร้านนี้ ราคา1โอเค2มันอยู่ใกล้ ใกล้ทางกลับบ้านนะครับ เรา ขนเหล็กยาวๆไม่อยากขนใกล้ๆใน FC นะ ไปขนในบ้านก็ ในหมู่บ้านในอำเภอก็ได้อยู่นะฮะ แต่ว่ามันจะ ยาวเกะกะชาวบ้านเขานะครับ ก็เลยเอาที่ใกล้ๆนี่ก่อนนะครับ FC ไปซื้อใกล้ๆขากลับบ้านเนาะ อันนี้ถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวแวะซื้อเหล็กกัน ทำประตู ครับ นะเอา กัปตันนั่งอยู่ใน นี้หรือเปล่าลูก โอเคนั่งรอในรถ เอาเดี๋ยวไปซื้อเหล็กก่อนนะครับ FC เจ้าของเพิ่นอยู่เนาะ ซื้อเหล็กเนี่ยครับ มีเพลงสต็อปไปก่อน FC นี่ FC มีก้อนกระจกใสด้วยนะครับ ก้อนละ55 บาทเนาะ55 บาท สองก้อนนี้มันจะเท่ากับอิฐ1ก้อนนะครับ FC พื้นที่ปุ๊บ55 110 112ก้อน เอาลายไหนดีเอาลายแบบหยดน้ำนี่ เอาลายนี้ดีกว่าเอาสี่ก้อนเนาะ4ก้อน แล้วก็เหล็กอ่ะโอเค เอานี่เอาลายนี้ก็ได้ครับ
เอากี่ก้อน
เอา4ก้อน
ลายไหนคะ
ลายแบบนี้4ก้อน แล้วก็ ใส่ท้ายสามล้อเลยก็ได้ เหล็กหนึ่งเส้น เหล็กหนึ่งเส้นนะครับ FC เอาไปทำกรอบประตู แล้วสังกะสี ประตู เขามีแต่สีแดงนะครับ FC มีแต่สีแดงแบบนี้ กำลังคิดอยู่ว่าจะเอาดีไหมสีแดง คิดดูก่อน อันสังกะสีนี่แผ่นจักบาท เอาเหล็กขึ้นรถก่อน FC อึ๊บ ฮึบฮึบ อันนี้น่าจะได้เชื่อมแต่เหล็กก็ไม่ได้ยึดนะครับ เดี๋ยวหาที่
ชุดละ24 บาท
20 เอาชุดละ24 700 180 ฮะ
เดี๋ยวนะ
เออ 21 37 37 21 2 เมตรกว่า ถ้า 160 โอ้ มันจะไม่ลงตัว เดี๋ยวรอเขาคิดตังค์ก่อน FC เพราะว่าตอนนี้ผมเอาสามล้อเครื่องมาแล้วจะซื้อไปเลยนะฮะ สีแดงก็โอเคนะครับ มันก็ไม่ได้แดงมากเนาะ เป็นแดงเลือดหมูก็โอเคอยู่ 168 บาทบ่ อ่ะ เอาเลย 168 บาท 168 บาท มาเลือกแผ่นกัน สีนี้ก็โอเคอยู่นะ สีนี้มันเข้าดี เข้ากับห้องน้ำเราดีนะครับ ข้างในลายสวย ไม่เป็นรอยมากเท่าไหร่ ข้างนอกเป็นรอยครับ เอาแผ่นใน เราต้องเลือกนิดนึงนะครับ FC เอาโอเค แผ่นนี้ นี่เก็บไว้ให้เขา โอเค รอเขามาหาให้กับพี่น้อง ได้มาแล้วครับ FC 638 บาท เพิ่นลดให้นะครับ เหลือ 600 บาทนะครับ นี่เพิ่นก็ลดรัด อ๋อ บล็อกแก้วสี่ โอเค อันนี้ หาอะไรเด่นๆ
เรียบร้อยครับ
ครับผม ขอบคุณครับ ใส่ไว้สักหน่อย เดี๋ยวมอไซค์เขาตำ นี่ ขอให้เห็นหน่อย เอา มา FC เดินทางกลับกันนะครับ ก็ได้ครบ ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งบล็อกแก้ว ประตู แล้วก็เหล็ก เอา พร้อมเดินทาง ภารกิจแล้ว คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายตัน
ครับ บ๊ายบาย